ครับและกลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกครับในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับว่ามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของหลักสูตร แล้วก็การพัฒนานักเรียนอย่างไรบ้างครับพูดคุยกับทางด้านของดร.กฤชนันท์ ภู่สวัสดิ์ตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมเห็นว่าทางวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของหลักสูตร รองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกของเราเนี่ย เป็นวิทยาลัย1ใน 6 วิทยาลัยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ค่ะ
อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกของเรา วิทยาลัยมีภารกิจหน้าที่หลักก็คือผลิตและพัฒนากำลังคน เพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ ดังนั้นการพัฒนาคนเพื่อตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการก็คือต้องทำคนให้มีคุณภาพ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะให้เป็นที่ต้องการให้สอดรับ กับสถานประกอบการอาชีวะสร้างชาตินั่นคือ สโลแกนของเราแล้วก็เป็นบทบาทหน้าที่ของพวกเราอาชีวะทุกคน
ค่ะ
ครับผม
และตรงนี้เรามีการเตรียมหลักสูตรในเรื่องของที่จะผลิตเด็กอาชีวะให้มีการพร้อมรับกับในเรื่องของ AEC ยังไงบ้างคะ
สองประเด็นหลักใหญ่ๆก็คือในเรื่องการพัฒนาฝีมือของผู้เรียน
ค่ะ
นะคะให้ทำงานได้จริงปฏิบัติงานได้จริงอยู่ในสถานประกอบการรู้จริงทำได้
ค่ะ
ครับ
นะคะอีกตัวหนึ่งที่รองรับอาเซียนก็คือในเรื่องของภาษา
อืม
นะคะซึ่งวิไลได้จัดการเรียนการสอนโดยสอดแทรกภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
ค่ะ
ในหลักสูตรแล้วก็นอกหลักสูตรนะคะตัวนี้คือเรียกว่าโหมหนักในเรื่องภาษา
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ทิ้งในเรื่องของอาเซียนก็คือสมรรถนะฝีมือของผู้เรียนเนี่ย ต้องเป็นฝีมือที่มีคุณภาพแล้วทำงานได้จริงในหลักสูตรอาชีวะท่านจะเห็นว่ามีทั้งหลักสูตรปวช ปวส นะคะเด็กที่จบปวช ปวสทำงานได้จริง
ค่ะ
นะคะ ดิฉันจะกลับเรียนว่า ในยุคของอาเซียนเนี่ยต้องการกำลังคนในระดับปวสมากที่สุดถ้าจะไปต่อหลักสูตรปริญญาตรีต่อเนื่องอีก2ปีก็ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานดังนั้นถ้าใครที่จะจบปริญญาตรีในอาชีวะในอนาคตนั้นจะต้องเป็นปริญญาตรี3ท่อน นะคะคือเรียนปวชก่อนแล้วเรียนปวส
ครับ
แล้วถึงไปเรียนปริญญาตรีต่อเนื่อง
อ๋อครับ
ก็ต้องบอกผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนทั้งหลายให้ทราบว่าอาชีวะจะสร้างชาติได้จริงนั้นเนี่ยนะคะเด็กเรียนจบปวสเนี่ยเป็นกำลังของประเทศอย่างมาก
ค่ะ
นะคะเป็นที่ต้องการมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ไม่ใช่เรียนแล้วก็ เรียนในตำราเท่านั้นคือต้องสามารถออกมาแล้วก็ทำได้จริง
ปฏิบัติได้จริง หลักสูตรของเราที่ทำให้เด็กสามารถฝึกปฏิบัติได้จริงเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เรียนร่วมกับสถานประกอบการนะคะเรามีหลักสูตรทั้งหมดอยู่3รูปแบบ
ครับ
หลักสูตรในระบบนอกระบบแล้วก็หลักสูตรทวิภาคี
ค่ะ
นะคะทวิภาคีเป็นการเรียนร่วมกับสถานประกอบการแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ทุกหลักสูตรนะคะแล้วก็ทุกระดับ นะคะเน้นการฝึก ปฏิบัติจริง นะเราเรียกว่าฝึกปฏิบัติการวิชาชีพจริงๆร่วมกับสถานประกอบการเราใช้ทรัพยากรร่วมกับสถานประกอบ
ค่ะ
ครับ
การนะคะอาชีวะเรายังมีอีกสาขาหนึ่งประเภทวิชาอุตสาหกรรมการโรงแรมและก็การท่องเที่ยวซึ่งหลายคนก็ไม่ทราบว่าวิไลพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกเนี่ยคิดว่าเปิดพาณิชย์อย่างเดียวหรือ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่จริงๆเราเปิดมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
ในสาขาอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวสถานประกอบการที่ทำความร่วมมือเราในต่างประเทศก็จะเป็นประเทศเวียดนามประเทศ ภูฏานประเทศเวียดนามประเทศสิงคโปร์นะคะหลากหลายแต่ในประเทศขณะนี้แล้วก็ในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะที่เราทำ
ค่ะ
MOU กันก็คือโรงแรมเมฟลาเวอร์นะคะกับโรงแรมท็อปแลนด์ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราทำในรูปแบบทวิภาคี
ครับ
เด็กเราก็จะไปเรียนอยู่ในสถานประกอบการแล้วเราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงแรมทั้งสองแห่งนะคะที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องห้องเรียน
จากด้านหลังนะคะจากตรงนู้นเลยนะนั่นเป็นในส่วนของน้องเขาจัดโต๊ะอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีการจัดเห็นเย็บผ้าตรงนี้ก่อนด้วยนะ
แล้วก็
นี่ค่ะเด็กปวชก็จะเรียนเรื่องการบริการโต๊ะอาหาร
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไปอยู่ในโรงแรม5ดาวนะคะจะต้องมีคุณภาพตามมาตรฐาน
ครับ
ที่ AAC เขายอมรับ
ค่ะ
นะคะในเรื่องการบริการ
เดี๋ยวเชิญ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดโต๊ะอาหารนะคะ
ท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ
เด็กปวชเนี่ยต้องทำได้แล้วในการจัดโต๊ะอาหารในการจีบผ้าปูโต๊ะ
อืม ค่ะ
ที่โรงเรียนหรือว่าเราออกมาฝึกสถานที่ไหนยังไงฮะ
อันนี้เบสิกพวกนี้ฝึกในโรงเรียนค่ะ
ครับ
อืม
ฝึกในวิทยาลัยก่อนเลยเด็กไปเรียนปวชก็ต้องทุกคนต้องทำเป็น
อ๋อ
คือเราอย่างนี้เราคิดว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยต้องทำงานได้หลายอย่างเด็กของเราเนี่ยจะมีโอกาสได้แข่งขันสูงในระดับภาคแล้วก็ระดับชาติ
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่ได้รางวัลจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
นึกยังไงถึงมาเรียนแบบด้านอาชีวะด้านสายอาชีวะตรงเนี้ยคะ
ว่าหน้าสายอาชีวะนี่คือว่าเรามีโอกาสที่จะมาฝึกงานก่อนเด็กของพวกเด็กมหาลัยนะครับก็คือว่าเรามีโอกาสก่อนเราจะมีประสบการณ์มากกว่าครับได้ฝึกกับสถานที่จริงด้วยครับ
เนี่ยคือหลักสูตรที่เขาเรียนปวช
ตอนเรียนนี่คือเรามีความฝันว่าอยากจะทำอะไรเป็นอะไรยังไงฮะ
อ๋อคือตอนเรียนใช่ไหมครับคือความฝันคืออยากจะเป็นนักพนักงานบริการที่ดีที่มีคุณภาพนะครับ
ครับ
ก็คือแรงบันดาลใจคือได้เห็นรุ่นพี่ตัวอย่างรุ่นพี่ครับคือซึ่งเขาไปทำการแข่งขันและได้รางวัลมามากมายแล้วก็ตอนนี้รุ่นพี่เขาได้ทำงานโรงแรมระดับ5ดาวซึ่งมีอนาคตที่ดีครับ
ก็คือเงินเดือนสูง
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนเรียนนี้ยากไหมฮะแบบนี้
ก็ นิดนึงครับก็อาจารย์เขาจะช่วยอธิบายจะช่วยสอนว่าประเภทแต่ละอย่างอะไรยังไงครับ
อยากจะสอบถามท่านผอ.ฮะว่าเด็กๆเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยควรที่จะต้องคิดยังไงต้องตามฝันของตัวเองไหมฮะว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรก่อนที่จะเลือกสาขาที่จะเรียนเนี่ยฮะ
เด็กควรจะรู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรในอนาคตดิฉันมองว่าทุกอาชีพมีงานรองรับหมดแต่ถ้าคุณทำอาชีพนั้นให้ได้ดีคุณสามารถทำงานได้นะคะอาชีวะหลักสูตรอาชีวะของเราเนี่ยเราบอกแล้วเราเน้นให้คนทำงานเป็นนะคะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะเป็น แรงงานที่มีคุณภาพ ในการแข่งขัน กับต่างประเทศนะคะเข้าสู่สถานประกอบการก็มีสูงมากสำหรับคนเรียนสายอาชีพนะคะ
ค่ะ
ครับ
จบปวช ปวส แล้วถ้าจะต่อปริญญาตรีต่อไปเราจะมีหลักสูตรปริญญาตรีรองรับให้สำหรับ คนที่ประสงค์จะเรียนได้คุณวุฒิในปริญญาตรีฉันขอประชาสัมพันธ์ว่าหลักสูตรปริญญาตรีต่อเนื่องของสายอาชีวะที่คุณคงเคยได้ยินนะคะคำว่าสถาบันการอาชีวศึกษานะคะพิษณุโลกของเราคือสถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือ3รวมทั้งหมด4จังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยกำลังจะเปิดหลักสูตรปริญญาตรีรองรับทุกสาขาวิชาแต่เป็นหลักสูตรปริญญาตรีที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการต่อเนื่อง2ปีนะคะต้องจบปวสถึงจะเรียนได้แล้วต้องมีประสบการณ์ในสายอาชีพนั้นๆเป็นพื้นฐานจึงจะเรียนปริญญาตรี2ปีได้นั่นหมายความว่าถ้าเด็กปวสมีประสบการณ์ฝึกอาชีพอยู่ในสถานประกอบการแล้วก็ต่อปริญญาตรีต่อเนื่องได้2ปีหรือพนักงานลูกศิษย์เก่าของเราที่ไปทำงานอยู่ในสถานประกอบการวันนี้อยากจะเรียนปริญญาตรีก็สมัครเรียนต่อได้เพราะหลักสูตรปริญญาตรี1ปีแรก
ค่ะ
เรียนปกติปีที่2ต้องอยู่ในสถานประกอบการ 100% นั่นก็คือหลักสูตรทวิภาคี
อืมค่ะ อ๋อค่ะทั้งปีเลย
นะคะเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริงๆเลยค่ะไม่ใช่ฝึกงานธรรมดาค่ะ
อ๋อค่ะ
ฝึกงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพก็คือฝึกตรงตามสายอาชีพที่เรียน
หลังจากที่เรามีหลักสูตรต่างๆเพื่อเป็นการต้อนรับในเรื่องของเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC แล้วในส่วนของเยาวชนเราได้มีการสอบถามเขาไหมคะว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการเตรียมพร้อมเข้า AEC ด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ณบัดนี้ปี57เนี่ยตื่นตัวขึ้นเยอะ
ค่ะ
เด็กอยากเรียนภาษาอังกฤษ
มีบางส่วนบ้างไหมฮะที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าชอบอะไรแล้วทางวิทยาลัยเนี่ยมีการแนะแนวแนะนำยังไงบ้างครับ
เด็กที่เข้ามาเราสอบวัดแววค่ะ
อืม
เรามีการสอบวัดแววเบสิกของเด็กแล้วก็เราจะคุยกับเด็กว่าสิ่งที่หนูเลือกเนี่ย หนูรัก หรือหนูเห็นเพื่อนเรียนแล้วอยากเรียน
ครับ
เราจะถามความต้องการของเด็ก
ค่ะ
เมื่อเราค้นพบว่าเด็กเหมาะสมกับอะไรเราก็จะคุยกับเด็กให้เข้าใจนะคะโชคดีที่เด็กเราไม่มากเกินไปวิไลพาณิชการบึงพระมีเด็กอยู่ประมาณ 1,500 คน
ครับ
นะคะเราสามารถดูแลได้ทั่วถึง
ในส่วนของเยาวชนที่เรามีการพัฒนาเพื่อเตรียมพร้อมรับ AEC และบุคลากรล่ะคะบางคนสงสัยแล้วบุคลากรเรามีการพัฒนาหรือว่ามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
คุณครูที่วิไลพาณิชการบึงพระพิษณุโลกก่อนจะเปิดเนี่ยเราพัฒนาครูนะคะในระดับความสามารถก็แตกต่างกันไปเราได้ครูต่างชาติที่เราทำความร่วมมือ นะคะทั้งสิงคโปร์ทั้งประเทศจีนนะคะแล้วก็ประเทศภาษาอังกฤษจากหลายๆประเทศตอนนี้เรามีครูต่างชาติอยู่5คนค่ะ
อืม
มีครูจีนต่างชาติเป็นจากโครงการแลกเปลี่ยนของฮั่นปั้นนะคะก็มาอยู่กับเรา2คนค่ะ
ค่ะ
ความพร้อมในเรื่องบุคลากรนี้เต็มที่ค่ะ
ครับท่านผอ.อยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ขณะนี้ฮะเผื่อว่ามีน้องๆอยู่หรือว่ามีผู้ปกครองอยู่จะเลือกเรียนแบบไหนยังไงดีฮะ
ค่ะ ก็ดิฉันยังยืนยันว่าการเรียนสายอาชีพ นะคะจะสาขาไหนก็ตาม ทำให้เด็กทุกคนมีงานทำได้จริงเพราะเป้าหมายชีวิตของทุกคนต้องการทำงานค่ะเชิญเข้าไปในที่เว็บไซต์ของวิไลบึงพระได้เลยนะคะ
ใครที่สนใจก็สามารถที่จะลอง
อย่างที่
search เข้าไปดูนะครับรายละเอียดต่างๆตอนนี้ไม่ได้เน้นเฉพาะปริญญาตรีอย่างเดียวเท่านั้นสายอาชีพเนี่ยจบมามีงานทำทำได้จริงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บึงพระนี่ไม่ใช่เพียงแต่เรียนเรื่องของ ตัวเลขเท่านั้นนะคะแต่เป็นการฝึกสายอาชีพโดยตรงด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกนะครับดร.กฤชนันท์ ภู่สวัสดิ์ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะนะฮะเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปลายปีหน้าเนี่ยรู้กันแล้วฮะว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับเอามีข้อความเพิ่มเติมเข้ามาจากนครสวรรค์นะฮะบอกว่าคนไทยเรียนสูงๆเยอะมากอยากให้นำความรู้ที่มีเนี่ยกลับมาพัฒนาประเทศด้วย
ค่ะก็เป็นคำแนะนำที่ดีด้วยนะคะวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วลากันไปด้วย ลีลาของน้องข้างหลังละกันนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาบอกมากล่าวมาบอกข่าวเล่าเรื่องสาระครบเครื่องเรื่องท้องถิ่นบ้านเรา